ขอเจริญสุขสวัสดีญาติโยมท่านผู้ชมรายการ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ทีวีอีสานทุกท่าน วันนี้รายการแผนที่ชีวิตรายการธรรมะแบบพระพระ ก็มีโอกาสมาพบกับญาติโยมเช่นเคย ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายวันนี้ พาท่านมากราบไหว้ สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่พวกเราควรได้สักการะบูชาและก็มีความ สวยงามก็คือพระพุทธรูป คู่บ้านคู่เมืองของ ชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ก็คือพระเหลาเทพนิมิตร อยู่ที่วัดพระเหลา อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งองค์พระเหลาเทพนิมิตนี้เป็นพระพุทธรูป ที่มีความสวยงาม มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพกราบไหว้สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศ เพราะฉะนั้น นอกจากเราจะมาที่วัดพระเหลา แล้วกราบองค์พระเหลาเทพนิมิตแล้ว เรายังจะได้มีโอกาสในการเยี่ยมชมวัดได้ดูแลสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในบริเวณวัด เป็นวัดที่มีความสำคัญมาก แล้วในยุคสมัยปัจจุบัน ท่านเจ้าวาด ท่านก็ได้มีแนวดำริในการที่จะพัฒนาปรับปรุงวัด ร่วมกับคณะสงฆ์และญาติโยมสาธุชน ชาวอำเภอพนาโดยเฉพาะ ชาวบ้านพนา ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาถ้าพูดภาษาอีสานก็บอกว่าเป็นลูกพึ่งลูกเทียน ขององค์พระเหลาเทพนิมิตร โดยท่านเจ้าวาดได้มอบหมายให้ท่านพระมหาเกียงศักดิ์กิติโสภโนปริญญาธรรมเจ็ดประโยค ซึ่งท่านก็เป็นลูกศิษย์วัดนี้แล้วได้มีโอกาสในการเดินทางไปศึกษาเล่าเรียน ที่วัดโมลีโลกยาราม เป็นอันเตวสิกในพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตร เจ้าคณะภาคสิบและเจ้าวาดวัดโมลีโลกยาราม ในช่วงพรรษาสองพรรษาที่ผ่านมานี้ เป็นช่วงที่ยังมีโควิด สิบเก้า อยู่ ท่านพระมหาเกรียงศักดิ์กิติโสภโน ปริญญาธรรมเจ็ดประโยคท่านก็ได้มา ช่วยงาน ที่วัดพระเหลาเทพนิมิตร โดยก็มีความตั้งใจ เพราะท่านเป็นลูกศิษย์ของวัดนี้ แล้วหลวงพ่อ อดีตเจ้าวาดได้ส่งท่านไปศึกษาเล่าเรียนไปฝากกับพระเดชพระคุณพระพรหมกวีวรวิทย์อดีตเจ้าคณะภาคสิบจนกระทั่งได้มาถึงยุคสมัยของพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรท่านรูปนี้ก็ถือว่าเป็นพระหนุ่ม ที่มีความตั้งใจ แล้วในช่วงของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญท่านทวีบุตรโพ ก็ได้มีโครงการที่มีความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ อยากจะให้อำนาจเจริญนี้เป็นจุดศูนย์กลางที่เป็นไปทางด้านวัฒนธรรมโดยเฉพาะวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องทางด้านพระพุทธศาสนาวัดวาอารามต่างๆท่านก็มีโครงการก็จะมีได้ทราบว่าคณะของนางสาวไทย นะนางงามอันนี้อาตมาอาจจะไม่รู้ในข้อมูล ว่าเป็น ลักษณะอย่างใดก็จะมาเยี่ยมชมวัดแล้วก็มากราบสักการบูชาองค์พระเหลาเทพนิมิตรพร้อมกันนั้นก็ยังจะมาเยี่ยมชมบรรยากาศวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นในจังหวัดอำนาจเจริญ ดังนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีที่อาตมาได้นำท่านมากราบไหว้สักการบูชาองค์พระเหลาเทพนิมิตร ครั้งหนึ่งของชีวิตหรือว่าสักวันหนึ่งก็อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายให้ได้มาเยี่ยมมาสักการบูชาโดยส่วนตัวของอาตมาเนี่ยในปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยถ้ามาปฏิบัติศาสนกิจหรือว่าผ่านมาทางด้านนี้ก็จะแวะมากราบสักการบูชาเพียงได้กราบได้ไหว้ก็เกิดความเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลสำหรับชีวิตแล้วดังนั้นในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาของพระเหลาเทพนิมิตรวัดพระเหลาเป็นอย่างไรแล้วก็ที่วัดพระเหลาแห่งนี้มีสิ่งสักการบูชาสำคัญอะไรบ้าง เราจะได้ฟังจากท่านพระมหาเกรียงศักดิ์กิติโสภโนปริยนธรรมเจ็ดประโยคซึ่งท่านได้รับมอบหมายจากหลวงพ่อเจ้าวาดให้เป็นผู้ที่ดูแลในการบูรณะปฏิสังขรณ์พร้อมกับพัฒนาวัด ในช่วงนี้ก็อยากจะนิมนต์ท่านมหาได้ให้ข้อมูลในเรื่องต่างๆเพื่อให้ญาติโยมที่กำลังชมรายการอยู่ในขณะนี้ได้รับชมรับฟังก็ขอนิมนต์ครับ
ขอเจริญพร สาธุชนท่านผู้ชมรายการทุกท่าน ในโอกาสวันนี้ ท่านทั้งหลาย ถือโอกาสได้มาเยี่ยมชมวัดพระเหลาเทพนิมิตรซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญ มีความศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง สำหรับประวัติ ความเป็นมาขององค์พระเหลาเทพนิมิตร เมื่อสามร้อยกว่าปีก่อน พระครูทิซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระครูโปนสเม็ดหรือยาคูขี้หอม ได้รับอาราธนานิมนต์ มาที่บ้านพนา มาสร้างบ้านแปลงเมืองและก็ได้สร้าง องค์พระเหลา ขึ้นในสมัยนั้น ท่านหลวงปู่พระครูทิ มีลูกศิษย์อยู่ สามรูป คือภิกษุแก้วภิกษุอิน เป็นผู้ สร้างองค์พระเหลา ในแต่ละครั้งแต่ละวัน ก็จะกลับไปรายงาน หลวงปู่พระครูทิว่า สร้างได้ ถึงไหนแล้ว และพอถึง ช่วงระยะเวลาที่จะขึ้นพระพักตร์ขององค์พระเหลา หลวงปู่พระครูทิ ก็ได้มีโอกาสลงมา ดูงาน แล้วก็ถาม ช่างคือท่านพระภิกษุแก้วภิกษุอินว่าทำได้งามเท่านี้หรือ ก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าพระสาพรม ตอบหลวงปู่ว่ากระผมทำได้งามกว่านี้อีก หลวงปู่พระครูทิก็เลยมอบหมายให้ ท่านพระสาพรมเป็นคนขึ้นพระพักตร์ขององค์พระเหลาเทพนิมิตในครั้งนั้น พอขึ้นพระพักตร์เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งองค์พระเหลาเทพนิมิต มีความงดงาม มีความสง่างาม เป็นอย่างมาก หลวงปู่พระครูทิจึงให้ชื่อองค์พระว่าพระเหลา คำว่าพระเหลาเป็นชื่อ โบราณ เป็นชื่อภาษาเก่าโบราณของอีสาน หมายความว่า เกลี้ยงเกลา งดงามได้สัดส่วน นี่คือความหมายขององค์พระเหลา หลังจากที่ สร้างองค์พระเหลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แถวนี้ ก็ตั้งชื่อบ้านตามองค์พระคือพระเหลาเทพนิมิตร แต่ในสมัยนั้น ชื่อวัดยังเป็น ชื่อว่าวัดศรีโพชยารามคามวดี เพราะว่า มีต้นโพต้นใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ที่หน้าวัด หน้าพระอุโบสถหน้าอุโบสถ จึงตั้งชื่อตามต้นโพในสมัยนั้น แต่ ในสมัยต่อมา ต้นโพต้นนั้น ก็หมดอายุ ตายไป ก็เลยตั้งชื่อตามองค์พระเหลาว่าวัดพระเหลา ต่อมาในสมัยพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ในสมัยเจ้าคุณอุบารีคุณูปมาจารย์เดินทางมา เปิดโรงเรียน แห่งที่สองของจังหวัดอุบลราชธานี พอท่านเดินทางมากราบสักการะองค์พระเหลา เห็นความงดงามขององค์พระเหลา ดุจกับ เทพมาเนรมิต ท่านจึงใส่สร้อยนาม ท้ายพระเหลาว่าเทพนิมิต จึงชื่อว่าองค์พระเหลาเทพนิมิตตั้งแต่สมัย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เป็นต้นมา สำหรับ อุโบสถหรือโบสถ์ของวัดพระเหลาเทพนิมิต ถ้าท่านทั้งหลายเดินทางมา จะไม่ได้ชมแต่เพราะองค์พระเหลาเทพนิมิตเท่านั้น ยังมีความเป็นสถาปัตย์ ล้านช้างลาวโบราณเก่า ตั้งแต่ทางขึ้นโบสถ์ซึ่งมี ตัวมังกรความกินนาค เป็นคตินิยมของช่างในสมัยโบราณ ทั้งหน้าบันที่เป็นลายเครือเถา ช่างสกุลเวียงจันทร์ ซึ่งเป็นช่างในสมัยโบราณทำ เป็นช่างที่ถือว่าเป็นชั้นบรมครูในสมัยนั้นทำได้สวยงามประณีตเป็นอย่างมาก และก็ ลวดลายงานสถาปัตย์ทั้งบานประตูบานหน้าต่าง ดังนั้นเวลาเรามากราบ นมัสการองค์พระเหลาเทพนิมิต เราจะได้ชมความงดงาม แห่งสถาปัตย์ล้านช้างลาวโบราณเก่า ซึ่งจะหาดูได้ยากในสมัยทุกวันนี้ โดยเฉพาะใน บริเวณแถบนี้ ซึ่งเป็นงานสถาปัตย์ ร่วมสมัยหรือยุคสมัยใหม่ แต่วัดพระเหลาเทพนิมิตยังเป็นงานศิลปะเก่าโบราณอยู่ เวลาเราเข้ามากราบองค์พระ ซึ่งองค์พระเหลาเทพนิมิตเราจะเห็นความงดงาม ความอิ่มใจความสุขใจของผู้เดินทางมากราบไหว้ ซึ่งวัดพระเหลาเทพนิมิตในขณะนี้ก็กำลังเตรียม ต้อนรับ คณะนางสาวไทย ที่จะเดินทางมาเก็บตัวที่จังหวัดอำนาจเจริญเป็นเวลา สี่คืนห้าวัน ซึ่งคณะนี้จะเดินทางมาทำกิจกรรม ที่วัดพระเหลาเทพนิมิตในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม ซึ่งในวันนั้นคณะนางสาวไทย ผู้เข้ารอบสุดท้าย ยี่สิบสี่ คน จะมาทำกิจกรรม ทำเครื่องบูชา ถวายองค์พระเหลาเทพนิมิต ซึ่งเป็น กิจกรรมท้องถิ่นเป็นการสื่อถึงประเพณีของชาวอีสานในสมัยก่อน และก็ลงไปทำกิจกรรม เกี่ยวกับแพทย์แผนไทย ผู้ที่มากราบไหว้สักการะก็ มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนก็หยอดส่งในตู้ตามกำลังศรัทธาสำหรับปัจจัยก็เราไปสำหรับการบูรณะคือตอนนี้กำลังสร้างวิหารพระบางอยู่ อันนี้คือเป็นอย่างนี้ ตรงตรงนี้คือหอแจกหอแจกโบราณ
นี่หอแจกนะ
หอแจก เป็นภาษาท้องถิ่นหอแจก คือสำหรับสถานที่ ทำบุญของของญาติโยมในสมัยโบราณ ไว้แจกของไว้ทำโรงทานไว้ ตัวมอม ทำไมถึงเรียกว่ามอม คือมันไม่เหมือนไม่คล้ายหมาไม่คล้ายแมวไม่คล้ายลิงไม่คล้ายเสือมันมอม ภาษาเราว่ามอมแมม มันมอมแต่ว่าตัวนี้ ทางขึ้นหอแจกราวบันไดยังมีตัว มังกรคายนาคอยู่แต่ว่ามีมีหกมีหกตัวทีนี้สองฝั่ง จะมีหกหก หกมีสัตว์ในสัตว์ป่าหิมพานต์สัตว์โบราณในวรรณคดี
นี่คือพิพิธภัณฑ์ของ
จะเป็นพิพิธภัณฑ์โบราณ
พิพิธจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ของวัดพระเหลานะ
ครับ รูปเหมือนของอดีตบุรพาจารย์วัดพระเหลาเทพนิมิตร ส่วนหนึ่งก็มีหลวงปู่พระครูตรีรัฐมุนี มีหลวงปู่พระครูพินิจพนารักษ์หลวงปู่พระครูอุดมวิหารกิจ แล้วก็ หลวงพ่อเจ้าคุณ พระมงพระรัตนมงคลมุนีอดีตเจ้าวัดสุปัตตนาราม ซึ่งท่านเคยเป็นประชาสามเณรที่นี่ ส่วนที่เราเห็นนี่คือธรรมาสน์ ธรรมาสน์เก่าโบราณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ของหลวงปู่พระครูตีรัฐมุนีคือสมัย ท่านยังเป็นพระครูชั้นประทวน คือพระครูส่วน คือท่านสร้างไว้ สำหรับรูปเก่าขาวดำนี่เป็นรูปที่ หลวงปู่บุญตา หลวงปู่บุญตาวัดป่าสิริจันโท ท่านเดินทางมาถ่ายปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็
กล้องในสมัยนั้น
ขับกล้องในสมัยนั้น ไปตาไปตามภาพนี้เจอที่อุบลราชธานี แล้วก็ถามว่าเขามาจากไหน เขาบอกว่าหลวงปู่เป็นคนถ่ายก็เลยเดินทางมากราบสักการะท่านในปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็ถามท่านว่าท่านเดินมาเดินเท้ามา จากบ้านหนองไหลมาที่วัดพระเหลามาถ่ายรูปพระเหลาเพื่อจะไป สร้างพระประธานที่วัดบ้านหนองไหลวัดที่ท่านอยู่ในขณะนั้น แล้วก็ ต่อไป เราก็ยังจะได้ชมศิลปะ คือวัตถุโบราณที่ในขณะนี้ทางวัดกำลังก่อสร้าง วิหารพระบางซึ่งจะได้นำพระพุทธรูป เก่าแก่ของบ้านของเมืองของวัด ไปเก็บไว้ในที่วิหารพระบางซึ่งจะมีองค์พระบาง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่า ที่ในสมัยสองร้อยกว่าปีก่อน มีเจ้านายชั้นสูง ได้เดินทางมากราบองค์พระเหลาเทพนิมิตรแล้วเกิดความศรัทธา ได้นำพระพุทธรูป จำนวนหนึ่งมา น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระเหลาเทพนิมิตร ซึ่งเรากำลังก่อสร้างมาได้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงขณะนี้ก็ได้ส่วนหนึ่ง ก็ใกล้จะเสร็จแล้วดังนั้น ก็ขอเชิญชวน ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้เดินทางมากราบไหว้ องค์พระเหลาเทพนิมิตรซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยงาม มากที่สุด องค์หนึ่ง ของประเทศไทย ของภาคอีสาน และก็จะได้ชมบรรยากาศที่ สื่อถึงความเป็นท้องถิ่น ท้องถิ่นในสมัยโบราณ เราจะได้อารมณ์ในการมาเที่ยวชมอีกอย่างหนึ่ง จึงขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านไว้ ขอเจริญพร
ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ได้ฟังท่านพระมหาเกรียงศักดิ์กิติโสภโน ปริญญาธรรมเจ็ดประโยค ท่านได้เล่าถึงประวัติความเป็นไปเป็นมา ขององค์พระเหลาเทพนิมิตรพร้อมกับวัดพระเหลาแล้ว ยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่า มีความเลื่อมใส มีความศรัทธาในพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ ดังนั้น สักครั้งหนึ่งของชีวิต ถ้ามีโอกาสในการเดินทางมาที่จังหวัดอำนาจเจริญ โดยเฉพาะมาที่อำเภอพนาแล้ว ก็อย่าลืมมาแวะเยี่ยมชม และก็กราบนมัสการขอพรองค์พระเหลาเทพนิมิตร ซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดอำนาจเจริญชาวอำเภอพนา อาตมาเองได้มีโอกาสในการ เดินทางมาเยี่ยมชมดังที่ได้เล่าให้ฟังในตอนต้น แล้วได้มาฟังจากท่านพระมหาเกรียงศักดิ์ท่านได้ ปรารภถึงความสำคัญ ก็ยิ่งทำให้มีความรู้สึกว่า เกิดศรัทธาและก็มีความเลื่อมใส แล้วที่สำคัญก็คืออยากจะเป็นกำลังใจให้ชาวอำเภอพนา ชาวบ้านพนา ชาวคุ้มวัดพระเหลาเทพนิมิตรเนี่ย ได้พัฒนาวัดบำรุงดูแลวัด แล้วก็ได้มีโอกาสในการปรับปรุง เสนาสนะถาวรวัตถุต่างๆของวัด นอกจากองค์พระเหลาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นส่วนประกอบส่วนอื่นๆเพื่อที่จะทำให้สถานที่ตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมใจของประชาชน เชื่อมั่นเหลือเกินว่าผู้ที่มีโอกาสได้เดินทางมากราบไหว้ มาครั้งหนึ่งนั้นคงจะไม่พอ อยากจะมากราบแล้วกราบอีกเพื่อขอพร จากองค์พระเหลา อาตมาได้ เคยปรารภกับหลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นญาติโยม บอกว่า เราเนี่ย มีสิ่งที่เป็นของดี ชาวอุบลราชธานีเนี่ยมีของดี คือ แต่เดิมอำเภอพนาก็อยู่ในเขตปกครองของจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อแยกออกมาเป็นจังหวัดอำนาจเจริญ ก็ยังมีความผูกพัน ชาวอำเภอพนายังไปใช้ชีวิตอยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจำนวนมากได้มีโอกาสในการศึกษาเล่าเรียน โดยเฉพาะดังที่เราได้ทราบว่า โรงเรียนที่ทันสมัย ในยุคสมัยโบราณนั้นเนี่ยคือโรงเรียนอุดมวิทยากรหรือว่าอุดมวิชากร เดิมทีก็อยู่ที่อุบลราชธานี แล้วก็มีการขยายออกมาที่อำเภอพนา ทำให้ชาวอำเภอพนาเนี่ยได้ศึกษาเล่าเรียน วิชาการสมัยใหม่ ได้รับราชการเป็นครูเป็นทหารเป็นตำรวจ เป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองก็มีมากเป็นพระราชาคณะชั้นสูง ชั้นธรรมก็เคยมีเป็นชาวอำเภอพนาแห่งนี้ เพราะว่าได้มีโอกาสในการศึกษาเล่าเรียน ทั้งวิชาการทางโลกและก็ทางธรรมมาถึงยุคสมัยปัจจุบัน ท่านหลวงพ่อเจ้าวาดร่วมกับคณะสงฆ์ร่วมกับญาติโยมชาวอำเภอพนาก็หวังในการที่จะฟื้นฟูและก็ ทำนุบำรุงพระบวรพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นที่น่าชื่นใจ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงได้นำท่านทั้งหลายมาเยี่ยมชมบรรยากาศต่างๆทั้งบรรยากาศของการเตรียมงานเพื่อจัดการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองไม่ใช่เฉพาะของคณะนางงามหรือคณะใดคณะหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ายินดีต้อนรับประชาชนพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระเหลาเทพนิมิตแห่งนี้ทุกท่านแล้วจะได้ กราบไหว้สักการะบูชาได้เห็นวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นอันงดงามดีงามของชาวอำเภอพนาชาวจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งณขณะนี้ปัจจุบันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านทวีบุตรโพเนี่ย ท่านได้มีความตั้งใจ ในการที่จะทำนุบำรุงวัดวาอารามพระบวรพุทธศาสนาเพราะว่าครั้งหนึ่ง ท่าน ไปบวช โดยอาตมาเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์ ที่วัดมณีวนาราม ท่าน ไม่ละเลยในกิจวัตรการทำวัดเช้าทำวัดเย็นในขณะที่บวชแม้เป็นระยะเวลาที่สั้นๆซึ่งท่านมีเวลา ท่านออกบิณฑบาตทุกวันท่านบอกว่าชีวิตของท่านเนี่ยพอได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศของพระพุทธศาสนา ชื่นชมน้ำจิตน้ำใจของพุทธศาสนิกชนท่านเดินบิณฑบาตแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย มีผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ไปทำหน้าที่เป็นลูกศิษย์วัด เรียกว่าอาหารการอยู่การขบฉันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพร้อมมูลทุกอย่าง ท่านก็บอกโดยปรารภกับอาตมาบอกว่านี่ละถ้าลาสิกขาไปแล้วได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะไม่ทอดทิ้งวัด เนี่ยจะทำบุญตักบาตรเพราะนึกถึงประชาชนที่ทำบุญตักบาตรด้วยความเลื่อมใสศรัทธา แล้วเมื่อท่านมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญท่านก็ได้ทำสิ่งต่างๆสมความตั้งใจท่านไม่ทิ้งวัดมีงานในวัดวัดใดก็ตามที่อยู่ในจังหวัดอำนาจเจริญอันนี้ ต้องยืนยันจากคำพูดของท่านเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญท่านพระครูปริยัติวีลาภรณ์ในฐานะเจ้าคณะอำเภอลืออำนาจด้วยได้ไปเล่าให้ฟังบอกว่าแหมท่านผู้ว่าท่านปัจจุบันเนี่ยท่านมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาเวลามีงานที่เกี่ยวเนื่องกับวัดวาอารามต่างๆเนี่ยถ้าท่านไม่ติดภารกิจงานราชการบ้านเมืองที่สำคัญท่านจะลงไปเยี่ยมประชาชนแล้วก็ไปเยี่ยมวัดวาอารามต่างๆมาถึงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ถือว่ามีงานที่เป็นความสำคัญร่วมกับทางฝ่ายบ้านเมืองร่วมกับคณะสงฆ์ก็อยากจะได้โชว์สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญที่สุดไม่มีอะไรเกินวัด ไม่ว่าจะเป็นวัดพระเหลาเทพนิมิตรไม่ว่าจะเป็นวัดอำนาจหรือว่าวัดใดๆก็ตามที่อยู่ในจังหวัดอำนาจเจริญล้วนแต่เป็นวัดที่มีความเก่าแก่มีความสวยงามอำนาจเจริญเป็นจังหวัดเล็กๆแต่ว่าก็มีมรดกทางวัฒนธรรมที่มีความสมบูรณ์และก็สวยงามที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้นำพาท่านมาวัดพระเหลาเทพนิมิตรมากราบสักการบูชาอาตมาขอตั้งกัลยาณจิตอธิษฐานอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยพระบารมีแห่งองค์พระเหลาเทพนิมิตรคุ้มครองปกปักรักษาท่านทั้งหลายที่กำลังรับชมรายการอยู่ณขณะนี้ องค์พระเหลาเทพนิมิตรพระบารมีของท่าน จงได้อำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ประสบสุขประสบมิ่งมงคล อันเป็นมิ่งขวัญสำคัญในชีวิตเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวันนะสุขภละตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตลอดไปเทินขอเจริญพร